สวัสดีครับสำหรับใครที่ชอบทำ อูนิไข่หอยเม่นนะครับ Valentine's Day ปีนี้ที่ไฮโซซูชิเท่านั้นนะครับ อูนิแบบนี้ราคาแพงๆนะครับ เราเอามาโปรโมชั่นร่วมกับบุฟเฟ่นะครับ ที่ใครกำลังดูอยู่ตอนนี้ มาดูเลยครับ เป็นมารุมิยาอูนิกับซาโต้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาขายเสาร์ อาทิตย์จันทร์วันละ 20 บล็อกเท่านั้นนะครับ นะดูกันเลยครับ จากราคาปกติ 1,299 บาทนะครับ สามารถจองเข้ามาได้หมดแล้วหมดเลยนะครับ 50 กรัมดูครับ อูนิทองคำจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็จองกันเข้ามานะครับ ที่ไฮโซซูชินะครับ ตามเบอร์นี้นะครับ จองมา สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย นะครับ ปกติ 1299 ลดเหลือ 899 ทานร่วมกับบุฟเฟ่เท่านั้นนะครับ